พี่อ้วนก็ร้องเพลงรักจบไปเพลงหนึ่งเดี๋ยวผมจะร้องเพลงรักอีกเพลงหนึ่งนะครับ คนขี้โกงครับ บอกกับเขา ว่าเรา แค่เพียงเจ็บใจ ได้ยินไหม หัวใจ เจ้าเคยเป็นมัน ต่อไปนี้ ไม่มีทาง อย่ามา ขอที งั้นคำแก้ตัวอย่าหลอกลวง แผลใจ ฉันยังเจ็บช้ำ ก้าวสลายนับวันยิ่งท้อแท้ ความจริงนั้นปรากฏ ใครแล้วเห็นผิด ติดตาม ด้วยรักที่มัน ความจริง นั้นวันหนึ่ง ตื่นมาน้ำตาก็ยัง ดีนะไม่ใส่ใจ บอกกับเขา ว่าเรา แค่เพียงเจ็บใจ ได้ยินไหม หัวใจ เจ้าเคยเป็นมัน ต่อไปนี้ ไม่มีทาง ไม่มีทาง ความจริงนั้นปรากฏ ใคร เราคนผิด ผิดทาง ด้วยรักที่มันหลอกลวง ถ้าความจริงนั้นวันหนึ่ง เห็นภาพคำตายก็ยัง ที่หน้าแม่สาย ยังมอง ขอที น้ำคำแก้ ยังหวาดกลัวแพ้ใจ ฉันยังจดจำ ก้าว นับวันยิ่งชอกช้ำ เราต่อไป ด้วยใจ มั่นคงซื่อตรง จากบทเรียน หัวใจ ของคนขี้โกง จำเอาไว้ น้ำคำคนขี้โกง จำเอาไว้ น้ำคำคนขี้โกง ขอบคุณครับ
พี่น้องครับ มีใครเคยดู carabao แบบเนี้ยตัวเป็นๆแบบเนี้ยครั้งแรกในชีวิตมั่ง เยอะเหมือนกันนะ แล้วเคยคิดไหมว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้ดู นะนี่คือครั้งสุดท้าย นะครับ เพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยอีกไม่กี่วันที่จะถึงนี้พวกเราจะ ยุติการเดินทางกัน นะครับ พี่แอดเองเป็นคนประกาศเอง แล้วแกเองก็ยังคุยกับผมบอกรู้สึกเหงาเหมือนกัน นะครับเพื่อนๆในวงหลายๆคนก็ ซึมเศร้ามั่งอะไรมั่ง แต่ชีวิต มันก็เป็นอย่างเงี้ยอย่างที่เห็นอย่างวันนี้ไม่จากเป็นก็จากตาย นะครับ มันเป็นเรื่องราวของที่เรา ทุกคนในนี้ต้องเจอหมด นะครับ ไม่ว่าเราจะยินดีหรือไม่ยินดี มันก็ต้องเกิดขึ้นสักวันหนึ่งนะครับดังนั้น เราก็เตรียมตัวไว้ก่อน นะครับพี่แอดก็ อยากให้วงเนี่ยเดินทางมาแบบเราไม่ได้ทะเลาะกัน วงเราไม่ทะเลาะกันสังเกตไหม เราอยู่กันจนแก่จนเฒ่านักดนตรีเราเยอะไปเรื่อยเนี่ยคุณหนุ่มคุณสบายก็เอาลูกหลานมาเล่นกัน มันเป็นอย่างนั้นเล่นแล้วก็ไม่ต้องออกใครเข้ามาก็ไม่ต้องออก อยากอยู่ก็อยู่กันไปเรื่อยๆนะครับ ผมเอง กับพี่แอดเนี่ยปีนี้เราก็ย่างเลข 7กันละ นะครับก็เดินทางกันมาก็ ถ้าเป็นมวยก็ชกมาทุกเวทีจนช้ำไปหมดละ นะครับ ถามใจพี่น้องเนี่ยอยากให้พวกเราเล่นกันต่อไหม พวกเราเนี่ยนะ ให้พวกเราเล่นต่อเนี่ยนะ รู้ไหมว่าท่านทราบไหมว่าเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเราลงใต้ เราเดินทางไปเล่นใต้กัน เดี๋ยว carabao เนี่ยวันนี้อยากคุยยาวนิดนึงอยากให้ท่านได้ทราบชีวิตพวกเราบ้างในมุมหนึ่ง เราก็เดินทางกันไปเรื่อยๆใคร อยากเดินทางยังไงก็ได้ ขอเพียงรู้ว่า ถึงเวลาเรามาเล่นบนเวทีนี้พร้อมกันทุกคนรับผิดชอบชีวิตตัวเองหมดอยากขึ้นเครื่องบินอยากนั่งรถอยากอะไรทุกคนมันไม่ต้องเหมือนกันชีวิตมนุษย์มันควรเป็นแบบนั้น ที่เราทะเลาะกันทุกวันนี้คนไทยเนี่ยเพราะเราชอบอยากคนอื่นเหมือนเรา ทำไมไม่คิดว่าคนอื่นไม่ต้องเหมือนเราล่ะ เนี่ย carabao เป็นแบบนี้เราก็เลยไม่แตกกัน ใครอยากขึ้นเครื่องบินก็ขึ้นไปสิ ใครอยากนอนโรงแรมไหนก็ไปนอนแต่เองมาเล่นให้ทัน มนุษย์มันต้องรับผิดชอบตรงนี้ นะครับแล้วเราก็ไปได้เราก็เล่นกันมาจน40 กว่าปีแล้วเนี่ยก็ไม่เคยทะเลาะกันเรื่องเงิน อาจจะทะเลาะกันเรื่องเพลงผมกับพี่แอนเนี่ยบ่อยยอมรับว่าทะเลาะกันเรื่องเพลงบ่อยๆสมัยวัยรุ่นแต่พอแก่แล้วเราก็ไม่ทะเลาะกันแล้วเพราะเรารู้ว่าเพื่อนก็อยากให้มันดีกูก็อยากให้มันดีแล้วกูทะเลาะกับเพื่อนทำไมวะ นั่นแหละมนุษย์นะครับ และสิ่งหนึ่งที่ผมอยากพูดกับพี่น้องที่สุดคือ ทุกวันนี้พวกเราทุกคนเนี่ย มีความสุขแบบวันต่อวันแล้วมีความสุขที่สุดเลยคือตอนนี้ ตอนอยู่บนเวทีนี่แหละ เห็นพวกท่านมีรอยยิ้ม เห็นพวกท่านมีความสุขพวกเราคือมีความสุขแล้ว อยากให้พี่แอดพูดความในใจอะไรสักเล็กน้อยครับ
คือ จริงๆแล้ว ผมก็แก่แล้ว แล้วก็ รู้สึกว่าทำงานมาเยอะ แล้วก็ เห็นใจเพื่อนๆที่อยู่เคียงข้างผมมาตลอด แล้วผมก็มีธุรกิจที่ ใหญ่โคตรๆนะครับ เราต้องทำสุดหนัก ทางบริษัทก็อยากจะให้ผมเข้าไป ใช้เวลาอยู่กับตรงนั้นนะครับ ผมก็จำเป็นต้องยุบวง แต่ว่าพอประกาศออกไป กระแสที่มันตีกลับมามันกลับไม่ใช่อย่างนั้น คือยังไม่อยากให้เราเลิกนะครับ ซึ่งมันก็ทำให้ผมคิดหนักผมบางทีก็ แทบจะเรียกว่าเป็นโรคซึมเศร้าเลยนะครับ ว่าเราจะไม่ได้เล่นอีกแล้วเลย เราจะต้องไปนั่งทำงานในบริษัท ซึ่งมันไม่ถนัดเลย มันเป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดเลย สิ่งที่ผมถนัดก็คืออยู่บนเวที กับอยู่ในห้องอัด แต่วันนี้ ก็ได้เจอกับ ผู้ใหญ่ในบริษัท แล้วก็ได้คุยกับท่านว่า อาจจะต้องปรับแผนหน่อย รอฟังข่าวดีก็แล้วกันนะครับ ผมคิดว่าทาง รอฟังข่าวดีก็แล้วกันนะครับ แต่ไงๆก็ต้องหยุดไว้ก่อนเดือนเมษาเนี่ยจะหยุดแล้วนะครับ หยุดไปสักเดือนหนึ่งก่อนดูก่อนนะครับ ว่าจะอยู่ได้หรือเปล่า นะพี่เล็กนะ
มาต่อกันเนาะ อีกสักนิดหนึ่ง พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ผมคิดว่า พี่ดุกนะครับ แม้จากโลกนี้ไปแล้วแต่ผมคิดว่า ผมไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ยคนเราเนี่ยตายแล้วมันไปอยู่ไหนนะแต่ถ้าเลือกได้ผมคิดว่าพี่ดุกตอนนี้อยู่กับพวกเราตอนนี้ คง มองดูพวกท่านอยู่อย่างมีความสุข ผมขอให้เป็นอย่างนั้นครับ อันคนเราหญิงชายทั้งหลายแหละ ต่างมีดีมีแย่อยู่พอพอกัน ถึงเมื่อคราวแรกเจอกันมาหวานชื่น ต่างหยิบยื่นความดีให้แก่กัน ผมเป็นสุภาพบุรุษนะครับ ฉันเป็นสุภาพ ผมไม่กินเหล้าไม่สูบยานะ ฉันก็ไม่ยุ่งไม่ขี้บ่น วันเวลาผ่านไปมันหวานชื่น ต่างหยิบยื่นไมตรีดีต่อกัน ความรักความงดงามมันยิ่งใหญ่ จึงประคองปลงใจ แต่งงานกัน ผมยังกลับบ้านตรงเวลา ฉันเป็นแม่บ้านที่ดี ค่ะ ผมให้เงินเดือนคุณหมดเลยนะ ฉันจะใช้สอยอย่างประหยัดค่ะ วันเวลาพันไปไม่ช้า ต่างไม่เหลือสิ่งดีมาอวดกัน ต่างคนต่างเริ่มทำในสิ่งใหม่ เริ่มกระทำตามใจ ต้องการ ผมไปกินเหล้ากับเพื่อนมานะ ฉันไปงานเลี้ยงที่ทำงานนะ ผมเหลือเงินให้คุณแค่นี้พอนะ ฉันก็มีภาระใช้มากกว่าเก่า ยามเมื่อความอดทนถึงที่สุด จึงต้องหยุดไว้ตรงเลิกลากัน มันจึงเป็นผลงานที่แสนห่วย คนสวยก็คือ โอ้ ดาว
ร้องเพลงกับผมนะครับ